ครับสวัสดีครับวันนี้ผมร้อยตำรวจโททองชุมปัทมาพรพงศ์รองสารวัตรสายงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ได้รับแจ้งจากผู้บังคับบัญชาให้มา
วันนี้ได้กี่
บรรเทาทุกข์มาบำรุงสุขให้กับประชาชนวันนี้เราได้รับแจ้งจากประชาชนหรือพ่อค้าที่จับจ่ายในท้องตลาดตลาดสดของบ้านนาแหลมหมู่ที่หกหมู่สองหมู่สามบนเส้นทางถนนในเมืองบ้านปทุมว่าได้รับความเดือดร้อนจากการสัญจรผ่านไปมาทำให้เกิด วันเพลงความอันตรายที่เกิดขึ้นวันนี้เรามาสอบถามแม่ค้าที่เป็นแม่ค้าอาหารสดนะครับแม่ค้าสวัสดีครับวันนี้ชื่ออะไรครับแม่ค้า
ค่ะ อยากที่สมเฟิงเจ้า
ครับมีความรู้สึกไงบ้างครับวันนี้เจ้าที่ตำรวจออกมาบริการดูแลเรื่องการจราจรและก็ดูแลความปลอดภัยให้กับ
สุดยอดจ้าตำรวจตำบลเหมืองหม้อทำงานดีมากสุดยอดเยี่ยม
ตลาดเนี่ย แล้วอยากฝากอะไรบอกให้กับไอ้ผู้บังคับบัญชาตำรวจบ้างว่าให้เจ้าจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจทำไงบ้างครับ
อยากให้มาทุกวันสะดวกปลอดภัยดีค่ะ
ครับนี่คือความรู้สึกของประชาชนครับวันนี้ครับเรามาดูครับถนนตรงนี้ครับมานี่คือบริเวณถนนด้านหน้า ด้านหน้าซึ่งมีรถสัญจรผ่านไปมาบนถนนของในเมืองและก็ปทุมครับซึ่งทุกเช้าจะมีรถผ่านไปตลอดเราก็ได้จัดการจราจรให้นะดูแลทางเส้นทางและรอบข้างนะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ มีการสัญจรไปมาอย่างเป็นระเบียบและความปลอดภัยเกิดขึ้น ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการการสร้างเครือข่ายในการป้องกันอาชญากรรมเพื่อสนับสนุนความเดือดร้อนของประชาชนและก็ป้องกันอาชญากรรมต่างๆเกิดขึ้นในระดับสถานีของสถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่สำหรับวันนี้ครับขอรายงานเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ